สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนจ้ะ พี่น้องสบายดีตอนเช้า พบกันอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> อยู่นาคือเก่าจ้า มื้อนี้นางผัวเจ๊แหล่กำลังมาเจาะน้ำบาดาลให้อยู่พี่น้อง สระน้ำนั้นนะมีแต่บ่อนน้ำออก น้ำซึม ได้น้ำหลายเติบแล้วค่ะ อยู่นี่ก็ได้ค่ะ บ่อน้ำซึม ได้น้ำใช้เสย นี่จ้ะ ถ้าปีหน้านี่ฝนมานี่ น้ำนี่คิดว่าบ่น่าจะเบิดง่าย จะมีตลอดปี เพราะว่าอิหยัง เพราะมันเป็นที่ลุ่ม แล้วก็น้ำซึมตลอด เห็นบ่พี่น้อง ตั้งแต่จกมานี่ ตั้งแต่ขุดมานี่ น้ำแบบว่า น้ำหลายเติบแล้ว น้ำซึม ซึมแล้วก็ซึมแฮงพร้อมเด้อพี่น้อง เบิ่ง เดี๋ยวนางสิถ่ายให้เบิ่ง อันนี้คือน้ำที่มันซึมมานะคะ เป็นเส้นทางเลย เด้อพี่น้อง น้ำซึม เป็นตาน้ำสิซึมมาตามฮ่องน้ำ ไหลแรงด้วยนะคะ ทางพุ้นกำลังเตรียมเจาะน้ำแล้ว ใส่สายยางต่อไปเลย
ค่อยได้เอา
อ่ะ น้ำออกเลยเด้อ
<laughs> บ่ฮอดซ้ำติ
ได้อยู่ดอก
ใช้ระบบปั๊มน้ำนะคะ หายน้ำก่อนบ่ ไคแต่มีเครื่องปั๊มน้ำพี่น้องเอ้ย จกน้ำกัน สะดวกสบายจากเครื่องปั๊มน้ำ นางซื้อมา 3,000 กว่าบาท แต่ก็คิดว่ายังใช้ได้ ใช้ได้ตลอดจ้ะ ใช้งานตลอดกาล ง่ายๆ ค่ะ ไม่ยากนะพี่ แป๊บเดียวก็เบิดถังหนึ่ง ฮอด 5 นาทีอยู่ปะ โพดแล้วมันดกมึงนะกว่า ไปขยาย <laughs> คือเล็บมือนี่
เอามันนี่แหละ
ดกก็คือเล็บมือนี่ ขัด 30 หัว
มันคือเลือกเอาแต่นี่นะปู่
แม่น กำลังเตรียมเจาะน้ำ เต็มเลย
เอาลงนั่นได้บ่นะ
แป๊บเดียว มีแต่ดินทราย น้ำมันสิอยู่สิคะ มันจะไหลผ่านแบบลงในน้ำ ทรายคักทรายแน่เลย กำลังเตรียมเจาะน้ำบาดาลจ้า กับผู้เจาะกับเป็นผัวเจ๊แหล่นั่นแหละค่ะ มา หมดเลยได้ถังหนึ่ง ถังเดียวก็ไปเต็มเลยนะ
บัดเนี้ย เอาถังตัวนั้นลงมาบ่ เฮ้ย ไปแก่เทื่อละถังหวะ เอามาดูผ้านะ
แก่แต่ถังแก่สองเลย ถังของถัง
กำลังเตรียมเจาะน้ำ ของพี่นางจักเม็ดก็ 30 นี่แล้ววะ 30 บาท
ลง 40 เบิดสุดมาเล็กเขาต้องใส่
40 พอได้ 60 กว่าบาท เป็นตามมันว่าได้ 60 ป่ะ
60
40
มัน
จักแหละ เพื่อน้ำมันบ่เลิก แล้วก็น้ำหลายบ่เพื่อนบ่
มันอยู่สูงนะของเรา
แทงน้ำก็แทงน้ำน้อยเนาะ ถังเดียวเนาะ
ความเซ่เด้อ
เซ่ใส่ ลายเซ่ได้
22,000 ลิตร 7,000 บาท
ลายเซ่ได้ทางไหน
กำลังเริ่มเจาะน้ำบาดาลแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้คือเส้นทางจากหมู่บ้านนางนะคะ ออกมา อ้ายกำลังไปเอาน้ำอยู่พุ่นอยู่สระ ใครถ้ามีเครื่องปั๊มน้ำน้อยง่ายๆ เพิ่นเจาะน้ำบาดาล มันเจาะแบบระบบเป็นน้ำเนาะ บ่แม่นแบบถังลม อันนี้คือทางเข้าบ้าน ถนนเข้าบ้านเด้อจ้ะ แล้วก็สิได้ปลูกของแหละ ได้ข่าวเบาทีมงานสิมากดซอยก้นมัน สิมาอีหลีบ่น้อ แต่ก้นถอนมันก็บ่ฟ้าวดอกพี่น้อง ถอนไปเรื่อยๆ ตากไปนำ ถอนไปนำ ตากไปนำ ตอนนี้ผัวเจ๊แหล่กำลังเจาะน้ำบาดาลให้อยู่ เดือนหน้าก็สิได้เริ่ม ได้น้ำบาดาลก็สิรดน้ำมันแหน่ มันยุบลงจักหน่อย เดือนหน้าก็สิเริ่มเฮ็ดแล้วพี่น้อง ไปถ่ายเบิ่งตั้งแต่ทางเข้ามาเด้อจ้ะ รอลุ้นว่าสิมีผู้ใดมาหาบ่ <laughs> เห็นว่าสิมาถอนมันซอยสาววัน โอ้ย สิมาอีหลีบ่น้อ ไปหาอาหารไว้ถ่าจ้ะ ทางหน้ายังเป็นป่ามันอยู่พี่น้อง ยังบ่ได้ถอนแล้ว มันมาก็ได้ 5 เดือน กระท่อมน้อยปลายนา ได้แล้วก็สิแท็งน้ำในบัดนี้ แท็งน้ำแล้วก็สิมีน้ำรดต้นหมอกต้นไม้ กำลังเริ่มเจาะน้ำบาดาลแล้วครับพี่น้อง พี่น้องจ๋า เขาบอกว่านกน้อยสร้างรังพอตัวว่าซั่น ก็ถืกเด้พี่น้องเนาะ สร้างบ้านก็สร้างพอได้อยู่ก็พอ บ่ต้องสร้างเวอร์วังอลังการดอก พอแต่หลับได้นอนก็พอแหละ หลังเล็กๆ แต่น่ารัก งานไม่ใหญ่แน่นะวิ ตอนนี้กะ พี่ชายก็ไปขนน้ำ เขาเจ้าก็เจาะน้ำ จักหน่อยจะสิไปหาเตรียมของกินก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันสิค่ำ เดี๋ยวมันสิเที่ยงก่อน จะสิหาหยังกิน ได้ข่าวสิคนมาซอยถอนมัน สิมีคนมาอยู่บ่ บ่น่าจะมีคนมาจ้ะ พี่น้องจ้า ข้าเจ้าก็สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณสุขุสุขคนที่ให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รักและห่วงใยนะพี่น้อง ผิดพลาดหยังขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง มื้อแลงอำมาลามีฉลองหยังบ่น้อ อำมาลาเอ้ย บ่มีงานเลี้ยงฉลองหยังจักอย่างบ่คะ พี่น้องจ้า ข้าเจ้าก็สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละจ้า พี่น้องจ้า เดี๋ยวจะเข้าไปส่องความสุขอำมาลาก่อนนะคะ เพื่อนสาวฉันกำลังมีความสุข พี่น้อง ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละจ้า ขอบคุณสุขุสุขคนเด้อพี่น้องจ้า สบายดีเด้อ สบายดีสุขุสุขคนจ้า ขอบคุณที่ให้กำลังใจพี่น้อง กำลังสร้างหลักปักฐาน กำลังสร้างบ้านอยู่ ริมถนนแล้วก็ริมสระน้ำใหญ่ๆ จ้า สบายดีจ้า